ครับอันนี้ก็
ซื้อซื้องวดก่อนบอก เล่นน้ำของเก่ามันเคยออกน้ำกล
คุณตาบอกว่ามั่นใจสิบสี่ งวดนี้เมาหมดแผงครับ
บ่มันมันเป็นเลขคู่หลักร้อยน่ะ
สิบสี่เอาหมด
หลักร้อยเลขคู่
อ๋อครับมาให้เบิกคักๆกันนะ อ๋อหลักร้อยตัวเดียว ครับผมขอบคุณครับ คุณตามั่นใจว่าเลขสิบสี่ตัวเก่าแต่ว่าหลักร้อยเป็นเลขคู่สั่นเพิ่นว่าครับงวดนี้ มีอะไรเมาหมดยกแผง
นี่เนาะ
อืม
อันนี้มีอยู่จ้ะ
หรือใส่กัน
จัดไปสิบสองล้านเลยจ้าไหนจะไปนั่ง สิบสองล้านค่ะ
ฮะ
เสียงไม่มีหกแปดหนึ่งสี่
บ่ทันได้เลาะมึงวัดอยู่
แปดหนึ่งสี่สิบสองล้านค่ะ
ให้เลาะมึงวัดก่อน อืมแม่งเนี่ยค่ะ
กำลังคุยโทรศัพท์อยู่เล่าสิเอาผู้เดียวท่านว่า แปดหนึ่งสี่งวดนี้เล่าน้ำเลขตัวเก่าเล่า
สองค่ะ สิบสองล้านค่ะสิบสองล้านนี่ค่ะ
อืมเอา แปดหนึ่งสี่ อ่า
นี่ว่าเลย
เจ็ดหนึ่งสี่
บ่
เอาเราว่าเอาตัวอื่นเราเอาแปดหนึ่งสี่ตัวเดียว
นี่ว่าเตี้ยยังไง ขอบคุณค่ะร่ำรวยร่ำ
นี่อยู่ฟังนี่มีใบหนึ่งมาท่านแปดหนึ่งสี่อ่ะ ครับแผงนี่ตีเฮงๆเรื่อยๆครับ
ครับผมขอบคุณ
เหมาคนเดียวเลยยกแผงเลยแปดหนึ่งสี่สั่งคุณตาว่า
บ่
ว่าเอาท่าน
อืม
ครับคุณตาเพิ่นกำลังนับครับแปดหนึ่งสี่เพิ่นสิได้จักใบ จักใบครับ
แปดใบ
ได้แปดใบสั่งแล้วว่ามีอีกบ่แปดหนึ่งสี่ก็มีเราเสียเอาสั่นแล้วว่า ครับคุณลุงมั่นใจแล้วครับแปดหนึ่งสี่